ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาทำ icecream รูปนี้เลยฮะ ก็ หลักๆก็จะใช้ เครื่องมือการไล่สี สวัสดีครับคุณนริศลาครับ สวัสดีครับ อ่ะก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะฮะ ก็ อ่าตัวเนี้ยสังเกตดูว่า มันเป็นรูปทรงคล้ายๆแคปซูลนะฮะ แล้วก็มีไม้ติม ก็วิธีการทำก็เดี๋ยวจะทำรูปทรงแคปซูลนี้ก่อนนะก็ ไม้ติมนะครับผม โดยใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะฮะ ก็สี่เหลี่ยมเนี่ยฮะวาดก่อนเลยนะครับง่ายๆ อันนี้ใช้ Adobe ซี ซี วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาปั๊บนะครับ ใน Adobe ซี ซี ก็จะมีมุมตรงนี้นะฮะ เล็กๆนะ เราก็สามารถ ทำให้มันหมุนได้นะกดแล้วก็ย่อลงมานะ ใน Adobe ซี ซี เท่านั้นนะ โอเค อันนี้ก็ ยืดมันให้มันได้ทรงที่เราอยากได้ นะ นะครับผม ต่อไปก็ทำไม้ติมก็เหมือนกันนะ ทำเหมือนกันเลยนะดันปั๊บนะ ส่งไปข้างหลัง Turn to back นะฮะนี่เองแค่นี้เองฮะ ง่ายมากนะอันนี้ทำให้มันอยู่ตรง ตรงกันนะก็เลือกทั้งสองอันนะครับผม เลือกทั้งสองอันแล้วก็ มาที่ align นะ alignment นะทำให้อยู่ center โอเค นะ มันก็ตรงกันพอดีนะครับผม แบบนี้ นะครับ ไม่ยากเลยนะเนี่ยฮะ ก็ต่อไปเราก็จะทำอะไรนะ เดี๋ยวเราก็ใส่สีนะวิธีการใส่สีก็ อย่างง่ายเลยจะทำแบบง่าย เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ปิดไปก่อนนี่ก็ไม่ใช้ปิดไป นะ วิธีการใส่สีเดี๋ยวผมจะใช้ swatch swatches panel นะฮะ ก่อนอื่นวิธีง่ายๆก็จะสร้างวงกลมขึ้นมา สี่เหลี่ยมก็ได้สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาจะไว้เป็นที่เก็บสีนะ โอเค นะครับผม อ้าวสวัสดีณัฐกิจนะฮะ ได้มาดูด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ แล้วก็ เดี๋ยว ก็เลือกสีที่เราต้องการเนาะ เอาสีชมพูแล้วกันนะ แล้วก็เลือกนะฮะ แล้วก็ต่อไปสีฟ้านะฮะ มีคำถามถามได้เลยนะ เออ ขนม ขนมพร้อม ซื้อ ซื้อมาฝากบ้างนะ <laughs> หิว <laughs> นี่พอดีเมื่อกี้แอบหลับนะ นั่งทำ tutoiral ตัว ที่เป็น isometric ไปนะครับ นี่ตอนนี้เลือกสีอยู่นะฮะ เลือกสี นั่งทำ tutoiral ที่เป็น isometric ไปให้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะทำเป็นตัวสีไม้ติมนะ มีสีเข้มสีอ่อนนะ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่คือสีไม้ไอติม อันนี้คือสีไอติมนะ อันนี้ก็สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ก็เลือกใหม่ได้ นะ ต่อไปนะครับผม ก็ วิธีที่ผมทำก็ง่ายๆเลย ก็เลือกวัตถุนะฮะ ไอ้เลือกวัตถุตัวที่เราเพิ่งใส่สีไป ตัวนี้เป็นสีที่เราใช้นะครับผม สร้าง ก่อนอื่นสร้าง สร้าง โฟลเดอร์นะครับ เป็นกลุ่มนะฮะ กลุ่มสีขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเอา เอ่อ แล้วก็เอา สีแต่ละอันเนี่ยเอาไปใส่ไว้นะครับผม นี่คือวิธีการเซฟสีที่จะทำงานนะครับ โยนใส่ไว้เลยนะครับ แล้วก็ลบที่ อันนี้จะลบก็ได้ไม่ลบก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบ นะครับผม อันนี้ผมก็จะวางไว้เท่ๆนะครับ วางไว้ทางขวามือแล้วกัน ให้ดูหล่อๆ อ่า ดูเหมือนแบบมีอะไรนิดนึง <laughs> โอเค อ่า ต่อไปนะฮะ ก็ใช้เครื่องมือการไล่สีนะครับผม หรือ gradient panel นะ อ่า โอเค เครื่องมือจะเยอะนิดนึง ใช้ง่ายจริงๆใช้ง่าย ไม่ยากหรอก ก็ กระตุกไหมฮะ อยากทราบเหมือนกันว่ากระตุกไหม อืม ผมก็เลือกวัตถุนะฮะ กระตุกไม่กระตุกบอกเลยแล้วกัน ว่าไม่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 ได้ดูว่ามันกระตุกไหม ไม่ได้ฟังเสียง ต่อไปผมก็จะ ไล่สีนะ กดไปที่ปุ่มนี้หนึ่งที เลือกวัตถุแล้วนะ กดปุ่มนี้หนึ่งทีปั๊บ นะครับผม แล้วก็เอาสีไปใส่แต่ละที่ตัว marker เนี่ย มันจะมี marker สองตัว marker ละสี โยนใส่ไปเลย นี่ โยนใส่ไป เปลี่ยนทิศทางโดยใช้ไอเนี่ย ใช้เจ้าตัวนี้นะ เปลี่ยนทิศทางนะครับผม ก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ โอเค สวยหรูนะฮะ stroke แมว นะครับผม แล้วก็ไอ้นี่ด้วย นะครับผมก็เหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็จะใส่สีลงไปนะ ฮึบ โอ้นี่มันเนี่ยอย่างนี้ใส่สีใส่ผิดไปใส่ที่เส้น stroke นะครับผม มันก็จะไปไล่สีที่ขอบ stroke ซึ่งเราไม่ใช่เราจะต้องไล่สีที่ ตัว fill นะ โอเค สลับกันก็ได้แล้วก็ลบ stroke ออกนะเอา fill ไว้ข้างหน้านะเอา fill ไว้ข้างหน้าเนี่ยฮะเพื่อ หมายความว่าเราเลือก fill มัน นะ ต่อไปก็วิธีทำ ง่ายๆต่อไปก็เปลี่ยนทิศทางมันนะฮะ โอเค จริงๆมันมีหลายเทคนิคนะที่ทำไอติมตัวเนี้ย โอ้ กระตุกเหรออืมไม่รู้จะแก้ไขยังไง เน็ตที่บ้านมันอัพโหลดห้าเมกเองอะ น่าจะห้าเมกไม่ใช่สิบเมกอืม สงสัยต้องอัพเน็ตแต่ก็อัพเน็ตมันก็แพงนะอืม โอเค อ่า ต่อไปยังไงเดี๋ยวรีบวาดเร็วๆแล้วกันนะ ต่อไปก็จะเป็น ฟึบ เดี๋ยวจะวาดอันต่อไปก็คือ อ่า ตัว ช็อกโกแลต dip ที่อยู่ด้านบนนะ วาด เวลา dip เนี่ยมันก็จะมีความหนานะครับผม ใช้อันบนเนาะ เป็น tool ที่ใช้อันบนก็ลากเลยนะ มีความหนาก็ลากไป นี่ก็หนาเยอะไป หนาอย่างงี้ สีก็สีน้ำตาลเดี๋ยวก็ได้ ไม่ต้องสีอื่น ปึ๊บ นี่ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ แล้วแต่ ต่อไป อ้าว ไม่กระตุกอะฮะ จริงๆ พอดีปรับอะไรอะ bitrate มันให้เหลือน้อยแล้ว มันไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า ก็ลองปรับปรับดูแต่ละครั้ง ก็ เพื่อทดสอบ อืม อ่า วาดไอติมเสร็จก็เดี๋ยว สงสัยเราวาดเป็นแผ่นสีแล้วเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ง่ายๆ อ่ะ ข้างล่างด้วยนะ ตอนนี้ขั้นตอนก็คือจะวาดวัตถุเตรียมไว้นะ วันนี้วาดไว้ อันนี้เหมือนแบบ ทำไว้นะ เหมือนมันเคลือบนิดนึง มีเคลือบ มีอะไร โอ้ หิวเลยนะเนี่ย ซื้อกินบ้างละ โอเค นี่ทำให้มันแบบ เอ่อ ไล่นิดนึง มีไล่สีนิดนึง คือ เดี๋ยวจะมีเทคนิค นะครับในการทำท็อปปิ้งเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เท่ๆนะครับ สนุกดีไม่ต้องมานั่ง อย่างเช่นท็อปปิ้งตัวเนี้ย นะไม่ต้องมานั่งทำทีละอันนะก็แบบ กับไอ้ข้างในเนี้ยเดี๋ยวเราทำให้ดูนะจริงๆเพิ่งอัดวิดีโอบัว isometric นะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวจะอัพให้ดูอีกทีด้วยนะครับผมอ่ะตอนนี้เรียบร้อยละก็เตรียมวัตถุเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมมาทำก็คือ ไฮไลท์เห็นไหมไฮไลท์มันมีสีขาวนะครับ นี้แล้วก็มีตรงข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ ไฮไลท์เราก็ใช้สีขาวนะครับผม อ่าเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับผม ไฮไลท์เราจะไล่สีจากสีขาวไปสีขาวนะครับ สีไล่จากสีขาวไปสีขาวมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ถูกป่ะเออ ถูกต้องนะครับ อืม <laughs> แต่เราเลือกที่ตัว marker นะฮะแล้วก็ไล่ให้มันไปใสก็คือเราเปลี่ยน opacity นะฮะ ไปที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราเลือก marker ตัวนี้อยู่เพิ่งอุ้ยเราเลือก marker ตัวนี้อยู่นะตัวซ้ายเนี่ยฮะไล่ไปศูนย์ฮะมันก็จะใสเห็นป่ะ ต้องขาวไปขาวนะถ้าขาวไปสีอื่นไม่ได้เดี๋ยวมันจะเห็นเรื่อยๆของสีอย่างนี้เห็นป่ะถ้านี้ขาวไปแดงมันจะเห็นเรื่อยๆของแดงอยู่เราต้องขาวไปขาว สอนจบก็มีคลิปเหมือนเดิมครับถ้ามันกระตุกก็เดี๋ยว มันก็ดูในนี้ได้ฮะแล้วก็ดูใน YouTube ก็ได้มันก็เหมือนกันมีเหมือนกัน นะมี ก็จะอัพไว้ให้ตลอดครับที่ YouTube ก็ designdeedee นะครับผมก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็โพสต์แปะไว้ให้แล้วครับ ใน YouTube จะได้เร็วกว่านะเพราะว่าบางทีอัพเราก็ยังไม่ได้โพสต์นะครับผม อันนี้ก็ไฮไลท์นะ ง่ายๆเลย เอาละนะเริ่มวาดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับอืม อืม ปึ๊บ มีให้ดูทุกแบบนะฮะก็ เข้าไปดูได้นะครับ เอ่อเดี๋ยวนะผมว่ามันมันเยอะไป <laughs> อันนี้เอานิดเดียวพอ แค่นี้พอนะ เปลี่ยนทิศทางมันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแบบนี้นะฮะแล้วอาจจะเข้มไปเราก็ มาที่ transparency นะฮะ panel นะถ้าไม่มีก็อยู่ที่ Windows transparency นะอยู่ข้างล่างไล่ตัวตามอักษรตัว T นะ transparency นะ จะได้ตัวนี้มาเราก็ปรับให้มันลงไป ไม่ยากเลยนะใช้ง่ายครับ เอ่อถามว่า เรา จะวาดแบบนี้ได้ยังไงจริงๆเราก็ต้องรู้หลักการของแสงด้วยนะครับผม ว่ามันเข้ายังไงหรือไปดูรูป reference ของพวกรูป icecream รูปอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีคล้ายๆกันนี่แหละเราก็ ดูแล้วเราก็ศึกษาเอ๊ะว่าเงามันเข้ามาแบบเป็นแบบไหน นะ ดูเป็นกรณีศึกษาเราก็มาทำให้มันแบบ apply ใช้กับงานเราไม่ได้ลอกนะ apply apply ใช้คำว่า apply อ่า แบบนี้นะ อึ๊บโอเค อย่างนี้นะตรงนี้ขี้เกียจทำ ส่วนไฮไลท์ด้านบนนี่ก็วาดเหมือนกัน อันนี้ใช้ pen tool วาดแบบนี้ ปึ๊บ มาปั๊บ มาลากตรงนี้นะฮะเข้มไปก็ทำให้มันอ่อนอันนี้ผมเลือกทั้งทำพร้อมกันสองวัตถุเลยนะกดกดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกสองวัตถุแล้วก็ค่อยไล่สีทีเดียวนะกรุ๊ปไว้ก็ได้นะฮะกด คอนโทรล G นะ อืม เนี่ยฮะก็ได้ไฮไลท์มาเข้มไปมันก็เราปรับให้มันอ่อนลงนะฮะ ที่สำคัญเลยเนี่ย เราปรับให้สีมันแบบดูกลมกลืนบางทีมันขาวจัดเกินไป นะครับผม เอ่อผมก็ ผมก็จะทำไฮไลท์ไปเรื่อยเนี่ยตรงนี้ก็จะมีไฮไลท์ไล่ลงมาหน่อย เอ่อ เอ่ออันนี้ฟึบ แล้วก็ปรับ opacity นะฮะเข้มไปอ่อนไปนะฮะเบิ้ลสองทีผมชอบไม่รู้ทำไม นะคนอื่นไม่รู้ทำยังไงผมชอบแบบนี้นะฮะ โอ้ลืมวาดข้างล่างนะฮะลืมวาดจุดไอติมนึงแบบทำเหมือนละลายหนึ่งวาดหน่อยไม่เป็นไร อุ้ยนะฮะ นิดเดียวทำนิดเดียวผมทำนิดเดียวได้รีบรีบทำนะฮะ โอเค นี่ สีนี้ เดี๋ยวนะฮะเอานี้เซฟไว้ก่อนที่สปอตนะเดี๋ยวเราใช้อีกทีหนึ่ง แล้วก็สีโอ้โหสีฟ้าอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ไว้คราวหน้าก็อาจจะไลฟ์ทุกวันพฤหัสถ้าว่างก็จะไลฟ์ให้ดูว่าทำยังไงนะครับเพราะบางคนก็ มีคำถามบางคนอาจจะมีคำถามโอเคตรงนี้เห็นไหม สีมันอาจจะไม่พอดีกันก็ได้เราก็ต้องเลือกให้มันพยายามให้มันดีต่างกันนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีไฮไลท์ตบ ไฮไลท์ตบนิดนึง ฟึบ นะฮะ นะฮะ อ้าว โอเคประมาณนี้ โอเค อ่านี่ก็ทำพยายามทำไฮไลท์โอเคพอละไฮไลท์แค่นี้คงพอ นะ ทำข้างล่างด้วยนิดนึงนิดนึงขำๆไหม โอเคเรียบร้อยนะนี่ก็ดูเป็นทรงนิดนึงนะครับผม ข้างบนอาจจะมีนิดนึงแต่ไม่เอาละขี้เกียจนะบางทีเดี๋ยวใส่ท็อปปิ้งไปก็ดูไม่ค่อยออกเอาข้างล่างนิดนึงก็ได้ไหม พอทำแล้วมันชอบติดลมนะ อยากทำให้มันดีแต่บางทีมันก็ขี้เกียจทำ โอเค ฟึบ โอเค จริงๆสมัยก่อนเนี่ยเคยเปิดคอร์สสอนนะเคยเพิ่งเคยเปิดมาสองสองครั้งสองครั้งเองมั้งสองสามครั้งเอง แต่ผมไม่ค่อยว่างสอนเท่าไหร่ฮะบางคนชอบเสียตังค์ผมว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่จริงๆอยากให้ดูคลิปมันก็น่าจะทำได้แล้วเพราะโปรแกรมมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ อืม โอเค เอ่อโปรแกรมนี้มันก็ไม่ยากมากแต่บางคนอาจจะชอบแบบ ชอบแบบเห็นหน้าเห็นตาอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากครับคุณนิชนิชพัฒน์นะนิชพัฒน์นะครับขอบคุณครับที่เข้ามาดู มีสาวๆมาฮะเป็นกำลังใจเลยนะเนี่ย ต่อไปครับก็จะมาทำท็อปปิ้งนะ นี่ไงอ่ะเดี๋ยวเราทำไฮไลท์ตรงนี้กันไฮไลท์ตรงนี้ก็ทำไม่ยากนะ อ่าตรงนี้ สี่เหลี่ยมไม่ได้ขี้เกียจทำ <laughs> ทำแบบสนุกสนุกนะ อืม เฟิบเฟิบเฟิบ โอเคมานี้ โอเค เสร็จแล้ว ขำๆมากแบบ อันนี้แสงเข้าประมาณตรงนี้ แสงเข้าประมาณตรงนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้วาดวาดไว้ดูเล่นนะ แสงเข้าประมาณตรงนี้ โอเค นะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะทำอะไร อันนี้แสงเข้าประมาณตรงนี้ก็แบบเข้าด้านนี้ก็เลยแบบมีไฮไลท์มีอะไร อันนี้เป็นคร่าวๆนะ ต่อไป เราจะทำท็อปปิ้งนะ ด้วยเทคนิคการทำท็อปปิ้งตรงนี้ก็ ค่อนข้างง่าย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำ เอาทำท็อปปิ้งก่อนนะ ท็อปปิ้งก็จะวาดใช้สี่เหลี่ยมนี่แหละ เล็กๆก็ได้นะ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ ช่างช่างมัน อันนี้เลือกสี่เหลี่ยมมาเนี่ย ต้องซูมเข้าไปมันถึงจะเห็นจุดนี้เราก็ทำให้มันหมุนนะจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไอตัว round rectangle นะสี่เหลี่ยมแบบหมุนแล้วใช้นี่แหละ แล้วก็ทำให้หมุนเอาก็ได้ นะ โอเค ทำสามสีนะ เดี๋ยวเอา สามสีแล้วก็ symbol panel ออก symbol panel อยู่ไหนครับ ต้องใช้ symbol panel symbol window symbol ไหนวะ หาไม่เจอนะ มีคำถามติดใจอะไรถามถามเลยนะครับทำตรงไหนไม่เป็นจะทำให้ดู แต่วิดีโอมันจะดีเลย์นิดนึงช้านิดนึง แต่ต้องถามเสร็จก็ต้องรอนะ symbol เปิดอยู่แล้วเนี่ย เออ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 อยู่ไหนวะหาไม่เจอนะฮะแป๊บนึงเดี๋ยว Windows Symbol นะ โอเคเจอแล้ว ออกมาเลย ผมชอบดึงออกมาช่างมัน โอเค ต่อไปนะครับผม ก็ใส่สี เลือกหา swatch นะฮะ สีเหลืองนะ มีเหลือง มี สีเด็ดๆเนี่ย ซี เอ็ม วาย เค นี่แหละครับ ง่ายสุด เอา stroke ออกก่อน แล้วก็ เดี๋ยวไล่สีมันด้วยนะ อืม เป็นแบบง่ายๆแหละ อืม ใส่เข้าไป โอ้ ไม่ใช่ ใส่ตัวนี้แหละ ทีละอันแล้วกัน เอา swatch panel ออกมาด้วย ไม่ต้องออกหรอก โอเค เดี๋ยวเลือกจาก swatch เลย เลือกจากตัวนี้นะ อันนี้เป็น โอเค นะครับ ต้องปรับคืน อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนสีก็ได้ โอเค สวยฮะ สวย มั่ว มั่วได้สวย <laughs> โอ้ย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  ใบเหลือง โอเค โอเค ประมาณนี้ เอามี symbol โยนไปเลย อ่า ช่างมันขี้เกียจอ่านนะ อะไรไม่รู้ มันตั้งชื่อ ลบทิ้ง ตั้งเพจลบทิ้ง มา วิธีการทำนะ สนุกตรงนี้แหละ โอเค ก็ใช้ spray นะ เอาตัวนี้ออกมาเลย spray เอากดตรงนี้นะฮะ พอกดค้าง พอกดค้างจะเห็นหลายๆอันนะแล้วเอาตรงนี้ออก กดตรงปุ่มนี้นะ มันจะออกมาเป็นเหมือนแบบ เมนูเครื่องมือของมันเลย อืม เอ่อ เราต้องใช้กับ symbol นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพ่นตัวพ่น symbol เป็นรูป spray เห็นไหม spray อ่า spray โห spray เนี่ยมันใหญ่มาก คือเราก็กดไอ้ตรงบอใบไม้กับลอลิงเนี่ย เพื่อเป็นการลดขนาดมันนะครับผม ถามว่าขนาดอะไร ไม่ใช่ขนาดวัตถุนะ มันคือขนาดบริเวณที่มันจะ เอ่อ เอฟเฟกต์กับตัวชิ้นงานนะครับผม มีผลกระทบต่อตัวชิ้นงานนะครับผม เอาเช่น ตรงนี้ผมจะเอาเลือกสีชมพูนะ ผมว่าอันนี้ผม paint กดไปทีละ กดทีละคลิกก็ได้ หรือจะพ่นค้างก็ได้แล้วแต่ พ่นค้างมันจะออกมาเยอะ เห็นไหม แต่ผมอยากเอาทีละคลิกดีกว่า พ่นค้างทีมัน โอเค แค่นี้พอ นะ พ่นค้างทีมันควบคุมยาก เอาสี โอเค สมมติพ่นเกิน อ้าว ชิบเหง ทำไง กด alternate ค้างไว้นะฮะ alternate มันก็คือปุ่มที่มัน เหมือนแบบตรงกันข้าม เมื่อกี้เรากด กดธรรมดามันจะเพิ่มอย่างเงี้ย ถ้ากด alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกหนึ่งที มันก็จะเป็นการลบนะ มันเป็นเหมือนตรงกันข้ามนะครับผม เอ่อ ต่อไปสีเหลืองนะ โอเค มีสีเหลืองประมาณนี้ ถ้ามันเลยก็ช่างหัวมันนะ ต่อไปที่เราใช้บ่อยก็มี size sizer sizer กับ spinner นะ sizer ก็คือขนาดใช่ไหมพอกดเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้เราเลือกสีเหลืองอยู่นะ มันจะทำเฉพาะสีที่เราเลือกอยู่ นะ อ่า ผมกดตัวนี้เข้าไปฮะ อัพลง YouTube ด้วยครับ อยู่แล้วครับ นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวอัพลงทุกอย่างเลยครับ Facebook ก็อัพ YouTube ก็อัพนะ นี่กดเข้าไปมันก็จะบวมเห็นไหมใหญ่ขึ้น เดี๋ยวผมจะกด alternate ค้างไว้แล้วก็ ย่อลงไปนะครับผม มันก็จะย่อลงนะฮะ ถ้าถ้าเรากด alternate ไว้ อืม มันก็เพราะปกติโดยการคลิกธรรมดามันจะเพิ่มนะฮะ เพราะเราใช้ sizer กดธรรมดามันจะเพิ่ม แต่ถ้าเรากด alternate ค้างไว้แล้วเราคลิกเนี่ย มันก็จะ หดลงไป ส่วน spinner ก็กดไปเลยฮะ แล้วก็ อ่า มันก็จะหมุนเนี่ยฮะ อันนี้สีเหลืองนะ เราเลือกสีเหลืองอยู่นะครับผม ตัวนี้เราเลือกสีเหลือง เอาไว้ทำสีน้ำเงินนะ อ่า มันใหญ่แบบทำให้เล็กๆก็กด alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกนะครับผม นี่นะฮะ สังเกตว่าผมใช้หัวหัวหัวเล็ก ถ้าเราใช้หัวใหญ่เนี่ยมันจะเอฟเฟกกับบริเวณกว้างนะ ผมจะใช้หัวเล็กๆนิดนึง ไม่ใช้ใหญ่นะฮะ เพราะว่ามันคุมลำบาก ใช้ใหญ่แล้วคุมลำบากมากนะครับผม อันนี้อาจจะมากระจายไปเอาตัวนี้นะฮะ ดันดันขึ้นบนเนี่ย ดันขึ้นบ้างเอาไปสีนี้นะดัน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 บ้างครับแบบผัดดันดันเข้าไป เหมือนตัว มันอยู่ข้างนอกมากเกินไปนะสีไปสีชมพูนะ ผมเลือกสีชมพู sizer เล็กๆหน่อยนะ มันใหญ่ๆเดี๋ยวน่าเกลียดนะท็อปปิ้งอะไรใหญ่เกิน จะทำให้มันดูเหมือนแบบ random ขนาดกัน แล้วก็ มี random ความความเอียงด้วยอย่างเงี้ยฮะ โอเค อย่างนี้นะครับ โอเค สวยหรูเลยเห็นไหม นี่ด้วย โอเค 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 เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำ ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็ เดี๋ยวลองดูนะ ก็ลองใช้กันดูนะ นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะต่อไปข้างอ่านี่ถ้าเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายๆ คราวนี้ข้างล่างนี้มันง่ายกว่าเดิมนะ ข้างล่างนี้ง่ายกว่าเดิม เออก็ วงกลมเนาะ ใช้วงกลมนะครับผม สีผมใช้สีเอ่อที่ค่อนข้างเข้มหนึ่งเดี๋ยวจะ multiply มันนะครับผม ก็โยนใส่เหมือนเดิม symbol กดโอเคนะครับผม delete ทิ้งตัวนี้ นะแล้วก็พ่นสี spray ใส่ลงไปวาบวาบวาบเหมือนฟอง เหมือนมีเกล็ดเหมือนมีฟองอะไรอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับผม อันนี้เลยก็ลบทิ้งไปอันหนึ่ง multiply ให้ multiply อยู่ที่ transparency ใช้ multiply ไม่ได้หรอใส่ overlay โทษทีนะฮะก็ไล่ลงมานะ opacity ไล่ลงมาหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะ โอเคแบบนี้ จะ random ขนาดนะครับผมก็ใช้ sizer นะครับผม โอเค sizer แบบนี้นะฮะ โอเค เห็นไหมขนาดมันก็เล็กๆใหญ่ๆเล็กๆใหญ่ๆกดผมกด alternate ค้างไว้แล้วก็พ่นเลยอันนี้ หมุนนี่ผมไม่ต้องหมุนนะมันเป็นวงกลมเหมือนกันอยู่แล้ว หมุนทำไม อืม ทำ random ขนาดพอ โอเค แค่นี้แหละ ก็ได้ความสวยหรูของไอติมเรียบร้อย อันนี้ไม่ใช้ลบทิ้ง อันนี้ไม่ใช้ลบทิ้งนะฮะ ก็ทำ background ทำสี่เหลี่ยม นะ ผมก็ใช้สีชมพูแจ๋นๆที่แบบเหมือนตัวอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้ นะ ก็ชอบมากสีชมพูเนี่ย รู้ทำไม อ่า โอเคแบบนี้นะฮะ ไล่ด้วย ไล่ไล่แบบ gradient อ่า ไล่สีอยู่ไหนวะ ชอบหาไม่เจอนะครับ เยอะไปหมด <laughs> จูจี้โอเค เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ สีชมพูอยู่ไหนวะ โอเค swatches โอเค โยนลงไปลงไปปุ๊บลบ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ก็สีเข้ม เข้มกว่านิดนึง โอเค แบบนี้แล้วก็ radius นะครับผม โอเค เห็นไหมฮะ ปรับทิศทางหน่อย เดี๋ยวให้ตรงนี้มันสว่างขึ้น ข้างในเหมือนเหมือนสว่างจากตรงกลาง สว่างจากตรงกลาง สว่างจากด้านใน นี่ อ่า นะ เรียบร้อยครับ อุ้ย แต่เมื่อกี้ก็ได้เท่ๆดี แล้วแต่ชอบเลย ก็ แล้วแต่เราจะ ทำนั่นแหละ โอเค แบบนี้นะฮะ ก็จะได้ icecream มาหนึ่งอัน ที่มีไฮไลท์ แล้วก็แบบดูน่ากิน มีท็อปปิ้ง มีเกล็ด มีอะไรค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็น่าจะ ได้ความรู้อะไรกันบ้าง อ่า คราวนี้ก็ ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ถ้ามีคำถามก็ ถามได้ทุกครั้งนะ ถ้าอยากได้คำตอบก็ถาม เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่วันนี้ก็หมดแล้ว ก็ดูคลิปได้ที่ YouTube นะครับผม แล้วก็บน Facebook ก็คลิปนี้ก็ดูได้นะ ก็ดูย้อนหลังกันได้ นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ